สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้วันที่ 29 เดือน 12 นะครับเมื่อวานผมให้เล่นคู่เชลซีพบกับแอสตันวิลล่านะครับเสมอกันไป1-1นะครับนะสูตรก็ให้เล่นที่แอสตันวิลล่านะครับแต่ผมเล่นสวนสูตรไปเล่นที่เชลซีนะก็เจ็บตัวไปนะครับไม่น่าจะสวนสูตรเลยนะครับนะโอเคส่วนสำหรับวันนี้นะครับก็จะวิเคราะห์บอลคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันเวลาตี 3นะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติของทั้งสองทีมเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของแมนยูก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับแมนยูนะครับทำได้ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 ประตูนะครับเยอะมากเลยนะ ส่วนฝั่งของวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับทำได้ 1 2 3 4 4 ประตูนะครับโอ้โหน้อยมากๆต่อไปเรามาดูอันดับกับคะแนนนะครับแมนยูนะครับอยู่อันดับที่4คะแนน27นะครับ อันดับ4คะแนน27นะครับ ส่วนวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับอยู่อันดับ11คะแนน21นะครับอันดับ11คะแนน21นะครับ โอเคครับต่อไปมาดูราคากันนะครับราคาก็แมนยูเปิดมาที่1ลูกนะครับต่อ1ลูกนะแล้วก็สูงต่ำ 2.5 นะครับ โอเคทีมเจ้าบ้านทีมต่อนะครับ ต่อ1ลูกสูงต่ำ 2.5 นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรากดวิเคราะห์กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะ ผลการคำนวณก็ออกมาแล้วนะครับสำหรับ คู่นี้นะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ 72% เลยนะครับนะสูตรแนะนำให้เล่นที่สูงแรกนะครับส่วนโอกาสที่จะชนะนะครับจะเป็นทางของแน่นอนครับเจ้าบ้านนะครับแมนยูไนเต็ดนะครับมีอยู่ 57% ส่วนทีมเยือนนะครับมีอยู่ 28% นะครับก็ห่างกันพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติกันนะครับ สถิติที่เคยพบกันล่าสุดก็เสมอกันนะครับในบ้านแมนยูนะครับแล้วก็ ใน FA ครับนะครับแมนยูก็ชนะไปได้นะครับส่วนมากจะออกเสมอกันนะครับนะ สำหรับคู่นี้นะครับโอเคกลับมาที่สูตรของเรานะครับ ก็สำหรับคู่นี้แล้วนะครับก็เล่นไปที่สูงแรกนะครับตามสูตรเลยนะครับสูงเต็มอาจจะต่ำก็ได้นะครับคู่นี้นะครับอาจจะเล่นต่ำเต็มเวลานะครับผมนะ แล้วก็เต็งนะครับคู่นี้เล่นไปที่แมนยูดีกว่าครับมีเปอร์เซ็นต์ที่น่าจะชนะมากกว่านะครับนะสำหรับคู่นี้นะโอเคครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ต่ำ เต็มเวลาแล้วก็แมนยูนะครับผมนะ โอเคใครที่สนใจก็ยังทักเข้ามาขอโปรแกรมได้นะครับขอเข้ากลุ่มได้นะครับใกล้ปีใหม่แล้วก็เอาไปเล่นให้มัน บวกนะครับผมนะโอเคก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ